สวัสดีค่ะ เปิดบ้านกับ INTERHOME EP นี้นะคะ ปุ๋ยจะพามาชมบ้านเรือนไทยไม้สักทอง ติดกับถนนเกษตรนวมินทร์ช่วงบริเวณตม90 ค่ะ บนเนื้อที่ดิน 257.7 ตารางวา จะเห็นได้ว่าบ้านเรือนไทยหลังนี้ใหญ่มากๆเลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยมากกว่า 1,000 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันด้านในจะเป็นยังไง จะสวยขนาดไหนไปชมภายในกันค่ะ
ลานหน้าเรือนชั้น 2 เป็นลานอเนกประสงค์สามารถใช้ทำกิจกรรมได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ ถัดมาเป็นห้องสู่ขอสวมแหวนรับไหว้หลังน้ำสังนะคะ
ถัดมาเป็นห้องพิธีสงฆ์
ด้านข้างจะมีห้องน้ำแยกหญิงและชายจำนวน 3 ห้องค่ะ ด้านนี้จะเป็นห้องส่งตัวบ่าวสาวที่มีห้องน้ำในตัว ตัวเรือนหลังนี้จะมีทั้งบันไดภายนอกและบันไดภายในเลยนะคะ ส่วนบริเวณชั้นล่างทั้งหมดจะเป็นพื้นที่จัดเลี้ยงที่สามารถรองรับแขกได้ถึง 350 ท่านเลยค่ะ ด้านข้างตัวเรือนจะมีลานจอดรถและพื้นที่บริเวณโดยรอบ ซึ่งสามารถรองรับรถยนต์ได้ถึง 80 คันค่ะ ด้านข้างตัวเรือนจะเป็นโซนห้องครัวขนาดพื้นที่ใช้สอยประมาณ 100 ตารางเมตร นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สวน outdoor สามารถจัดเป็นมุมถ่ายรูปหรือมุมนั่งชิลได้เลยนะคะ เรือนไทยหลังนี้ตั้งอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โรงพยาบาลวิภาวดี นวมินทร์ซิตี้อเวนิว ห้างเมเจอร์รัชโยธิน ห้างเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ โรงเรียนสตรีวิทยา 2 โรงเรียนเลิศหล้าค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะหลังจากชมภายในกันไปแล้ว สวยพร้อมทำธุรกิจต่อได้เลยใช่ไหมคะ ถ้าดูจากบ้านเรือนไทยหลังนี้จะคิดว่าบ้านเรือนไทยหลังนี้อายุประมาณ 3-4 ปีใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วบ้านเรือนไทยหลังนี้อายุมากกว่า 20 ปีแล้วค่ะ ซึ่งสร้างจากไม้สักทองธรรมชาติจากพม่าที่มีอายุมากกว่า 100 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ ปัจจุบันนะคะ เจ้าของยังดำเนินกิจการอยู่ค่ะ ซึ่งเจ้าของทำธุรกิจเกี่ยวกับรับจัดงานแต่งงานในบ้านเรือนไทยครบวงจร งานจัดเลี้ยง งานฉลองต่างๆ งานโฆษณาสินค้า งานถ่ายทำละคร งานแสดง ซึ่งเจ้าของแอบกระซิบว่ากำไรต่อปีหลากหลายล้านเลยนะคะ ด้วยทำเลที่ติดถนนใหญ่แบบนี้นะคะ พร้อมที่จอดรถที่สามารถรองรับรถยนต์ได้ถึง 80 คัน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจงานแต่งงาน ธุรกิจร้านอาหาร หรือธุรกิจสปาก็เหมาะเช่นกันค่ะ หรือถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจฝากขายอสังหาเพื่อการลงทุนนะคะ หรืออสังหาเพื่อทำธุรกิจ อสังหาเพื่อที่อยู่อาศัยเนี่ย ก็สามารถสอบถามฝากขายกับปุ๋ยได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เช่นกันนะคะ ดูแลให้เต็มที่ค่ะ